สวัสดีจ้า อันนี้ อันนี้ก็จะมาให้แนวทาง หุ้นนิเคอินะคะ ก็เพิ่งตื่นนะคะ ง่วงเงีย วันนี้ที่นี่ก็อากาศดีนะคะ นอนสบาย วันนี้ <laughs> ก็จะมาให้เช้านี้ก็จะ ไปรวดเดียวสามรัดสามหุ้นเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวาน บางหุ้นก็ลงไม่ทันนะคะ ถ้าลงทันก็ ก็เข้านะคะ เมื่อวาน บังเอิญลงไม่ทัน <coughs> เสียงไม่ค่อยดีนะคะ <laughs> นี่ อันนี้ก็จดเลยเนาะ ตามนี้เลยค่ะ อันนี้ก็หุ้นนิเคอิเนาะ ต่อไปก็เป็นหุ้นจีน อันนี้ก็หุ้นจีนนะคะ ตื่นเช้านะคะ เขียนผิดเขียนถูกนะคะ นี่หุ้นจีน วันนี้วันศุกร์ วันสุดสัปดาห์ หวังว่าจะ เข้าดีเนาะ ส่งท้ายวันหยุด <laughs> อยากให้ทุกคนได้ทุกหุ้นเลยค่ะ นี่ก็เป็นหุ้นจีน วิเคราะห์กันดูนะคะ ถ้า ตัวไหนมันน่าจะมาก็ เลือกไปนะคะ เลือกเอาค่ะ อันนี้ก็เป็นหุ้นฮั่งเส็งนะคะ อย่าลืมตัวกันนะ เมื่อวาน เมื่อคืนหุ้นสามรัฐก็มาตัวกันนะคะ ที่จริงแอดก็ ถ้าหากแอดวางเยอะกว่านี้ มันก็สิทธิ์โอกาสที่จะได้เจาะมันก็เยอะ แต่ว่า แอดไม่อยากวางเยอะอะค่ะ เพราะว่า ถ้าหากวางเยอะก็เพื่อนๆก็จะ มันก็ตัวเลขเยอะมันก็จะไม่ไม่เห็นกำไรอะค่ะ ก็เลย ถ้าสายรูดก็ ก็รูดนะ ก็ ก็จะแบบ กันหลุดนะคะ ถ้าเป็นสายรูดมันก็จะถ้า ถ้าเข้าก็ ก็ได้เลยค่ะ แต่ส่วนมาก ของแอดนี่ถ้าเข้ามันก็จะเข้าเจาะนะคะ แบบเมื่อวานนี้ก็ยาวเลยนะคะ ยาวมาเลยไม่มีหลุดเลยนะคะ ถ้าจะมาหลุดมันก็จะมาเป็นแบบบางช่วงอะค่ะ เพราะว่า บางช่วงที่มันหลุดมันก็จะหลุด แต่ว่ามันก็ จะแบบจะแบบ ไม่ไม่หลุดเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็คือ วันหนึ่งถ้าเกิดว่า หลุดเกินสามรัดหรือสองรัดนี่ก็ จะ ไม่ค่อยจะโอเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ไม่เกินนั้นนะคะ ก็จะพยายามนะคะ ทุกเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะพยายามค่ะ พยายาม คิด สูตรให้มันแม่นที่สุดนะคะ แต่สูตรสูตรของ สูตรของนาก็ มันซับซ้อนมากเลยค่ะ จะบอกว่ามันซับซ้อนมาก สูตรของนา แต่ว่าถ้าเกิดถ้าหากตัวเจาะนี่จะเข้าบ่อยมากเลยนะคะ วันไหนเข้าก็เข้านะคะ อย่าง เมื่อวานก็ หกลัด หกลัด เจ็ดลัด แล้วก็ที่ ลัด ไต้หวันเกาหลีนี่ยาวเลยนะคะ ที่ลงไม่ทันนะคะ ก็ทำงานด้วยอะไรด้วยก็ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ค่ะ ยังไงก็ ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ หวังว่าแนวทางนี้ จะ เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันหุ้นไต้หวันเกาหลีเนาะ โชคดีค่ะ